กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบังออนอีกแล้วจ้า มื้อนี้น้องบังออนจะรีดผ้าให้เบิ่งเนาะเพราะว่าบ่ค่อยได้มีเวลาอัดคลิปเนาะเพราะว่าทุกๆวันมีแต่เฮ็ดงานเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ขอฝากแหน่เด้อจ้าทุกคนขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้น้องออนแหน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องออนเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ เพื่อจะได้บ่พลาดทุกคลิปเนาะจ้าทุกๆคนนี่น้องออนก็เริ่มจะรีดผ้าให้น้องเนาะเพราะว่าน้องจะไปโรงเรียนแบบชุดบ่พอเนาะน้องออนก็เลยขึ้นมารีดผ้าให้ เชื่อบ่ว่าตั้งแต่เกิดมาน้องออนนั้นบ่เคยรีดผ้าเลย เพราะว่าอยู่บ้านมันแบบว่ามันบ่มีเตารีดถึงมีก็มันอยู่ในเมืองเนาะจ้าทุกคน เพราะว่าน้องออนอยู่บ้านนอกนะบ่เคยรีดผ้าเลย ก็ต้องขอบคุณแบบประเทศไทยเนาะเฮ็ดให้น้องออนแบบ เขาแบบว่าเฮ็ดให้น้องออนแบบรู้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะที่เราบ่เคยเฮ็ดได้เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบ่เคยแบบเฮ็ดได้เห็นได้อิหยังหลายๆอย่างเนาะได้แบบคล้ายๆแบบเรียนรู้ทุกอย่างเนาะคือแบบการทำงานนี่แหละเนาะทุกคนการทำงานบ่ว่าจะเป็นรีดผ้าให้เรียบให้เนียบก็คือแบบเฮ็ดเป็นเฮ็ดได้เบิดเนาะแต่ก่อนบ่กล้าเตาเตาลอกเตารีดดอกเนาะทุกคนเพราะว่าที่จะบ่กล้านั้นคือย้านย้านมัน <laughs> ย้านมันดาดมือเนาะ น้องออนรีดตอนแรกๆนั้น เอ่อไผสอนก็คือแบบ เจ้านายสอนเนาะทุกคน เจ้านายกับเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลานะก็เลยตอนนั้นก็อยู่ใกล้ๆกับเอื้อยแพรวาก็ให้เอื้อยแพรวาสอนนะก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะก็เลยได้เป็นก็เลยได้กล้าเฮ็ดรีดให้เนียบ ให้เรียบให้เนียบเนาะทุกคนเนาะนี่คือเสื้อนักเรียนของน้องๆต้องรีดให้เนียบแล้วเนาะรีดให้เรียบๆก็ไคแน่เตารีดอันนี้มันมันรีดเนียบเนาะทุกคนก็เลยบ่ยากเนาะพอน้องออนเฮ็ดได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพอบัดนี้ก็ออกมาอยู่เองเนาะออกมาอยู่คนเดียวเนาะทุกคน ออกมาอยู่คนเดียวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คือแบบที่แรกก็บ่กล้าอยู่ผู้เดียวเลยทุกคน <laughs> น้องออนก็พอดีไคแน่เออเราเรียนรู้หลายๆอย่างเนาะเราก็เลยแบบได้อยู่ผู้เดียวนะได้แบบเรียนรู้หลายๆอย่างได้อยู่ผู้เดียวได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คล้ายๆแบบต้องพึ่งพาตัวเองเนาะทุกคนบ่แม่นสิพึ่งพาคนรอบข้างตลอด คนใกล้ชิดมิตรสหายเราตลอด เพราะเราก็ต้องพึ่งพาตัวเองนำมีความสามารถมีความแบบกระตือรือร้นเนาะมีความกระตือรือร้นมีความแบบหลายๆอย่างเนาะแบบต้องพึ่งพาตัวเองโดยโดยแบบตั้งแต่น้อยเนาะน้องออนพึ่งพาตัวเองตั้งแต่น้อยคือแบบบ่ต้องอันนั้นไผก็มีบ้างเนาะทุกคนบ่มีไผดอกที่จะบ่พึ่งพาตัวเองบางเรื่องบางอย่างที่เราเฮ็ดบ่ได้เราก็แค่แค่ถามเนาะให้และให้เพิ่นบอกหั้นนะบ่รู้บ่เห็นอิหยังเราก็แค่ถามเพราะเจ้านายแต่ละคนบ่มีที่จะนี่คือแบบเราถามแล้วเพิ่นก็บอกทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากรู้ แบบอิหยังเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นก็ให้เราเฮ็ดทุกอย่างเนาะ คือแบบว่าจั่งใดดีอะ คือแบบทุกอย่างเลยทุกคน <laughs> บ่ต้องแบบ เออ แบบว่าบ่ต้องเสียเงินเนาะ บ่ต้องเสียเงินเรียนรู้ คือเราก็เอางานเอาการเรานี่แหละ เพราะคนไทยเพิ่นสิมักคืออย่างหนึ่งคือการบอกการสอนเนาะ การบอกการสอนเด็กน้อย เพราะว่าตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะ การบอกการสอนแบบว่า และเพิ่นก็เบิ่งนำเนาะว่า เออ คนนี้รู้แบบบอกสอนนั้นได้อิหยังแหน่ การเรียนรู้แบบใดแหน่เนาะทุกคน เพิ่นก็เลยแบบสอน เพิ่นก็เลยบอกทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแบบควรเฮ็ดควรทำหั้นนะ เพิ่นถือว่าดี เพราะว่าเพิ่นเป็นคนให้โอกาสเนาะ ให้โอกาส มักให้โอกาสเราว่า เออ เราต้องเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เด้อ ถึงเราบ่เป็นเพิ่นก็ยังรับเนาะ ก็ต้องแบบ อืม ก็ต้องขอบคุณคนเจ้านายคนแรกเนาะ พอเข้ามาแรกแรกหั้นน้องออนก็ว่าจะเข้ามาเย็บผ้านี่แหละ พอดีบัดนี้บ่ได้เย็บเนาะ เพราะว่างานบ่มี เป็นงานโรงงานนะ ก็เลยได้เฮ็ดงานบ้านมาโดยตลอดเลย คือชินกับงานบ้านเลยจ้ะ เลยทุกคน สิบกว่าปีมาที่ที่ผ่านมาคือเฮ็ดแต่งานบ้านตลอด เฮ็ดงานบ้านเป็นพี่เลี้ยงเนาะ ก็เลยแบบเป็น เป็นเรื่องพวกงานบ้านเนาะ แต่ถึงจะบ่ได้เนียบได้อันนั้นปานนั้นก็เออพอได้เนาะ ในตอนนั้นน้องออนคิดว่า เออ เราเข้ามาแล้วเราก็ เราบ่เป็นหยังเขาสิรับอยู่บ่ บ่เนาะ อันนี้คือรับ เพิ่นคือรับ มัก เพราะว่าเพิ่นมักการแบบสอนบอกสอนเราหั้นนะ แล้วเราก็เรียนรู้เอาทีละนิดทีละหน่อยเนาะ ทีละจักหน่อย ทีละน้อยหนึ่งหยังประมาณ <laughs> ทีละนิดทีละหน่อยไปเรื่อยๆ และ และผลสุดท้ายแล้วเราจะเป็นเอง เราจะเก่งเองเนาะ เพราะเพิ่นเป็นคนบอกคนสอน ก็เหมือนคล้ายๆเป็นเลขานี่แหละเนาะทุกคน เราเป็นเลขาเพิ่นนะ เพิ่นบอกเพิ่นสอนหยังเราก็ต้องทำตามเพิ่นนะ แบบบ่ได้เครียดบ่ได้โกรธเนาะ ณ ณ ตอนนั้นน่ะน้องออนคือกินอย่างเดียวทุกคน เด็กน้อยเนาะ เจ้านายผู้ชายมาเอาผลหมอผลไม้มาโอ้ยกินอย่างเดียว กับข้าวก็กิน กินแบบกินจนอ้วนเฮ็ดตุกปุกเนาะ แต่เฮ็ดงานเฮ็ดหยังนี่คือบ่เกี่ยงเนาะ เฮ็ดได้ทุกอย่าง เพราะเราอยู่บ้านเพิ่นนะ และอีกอย่างก็อยู่ผู้เดียวเนาะ เหงา ช่วงแรกแรกเหงา หลังหลังมาคือโอเคอยู่ได้ การรีดเสื้อผ้าก็เช่นกันเนาะ พวกเสื้อเชิ้ตคือน้องออนจะรีดตัวนี้นี่เอ้ยแบบต้องเนียบอะ ต้องบ่ให้มีรอยยับเนาะ ก็คือแบบว่าก็ไคแหน่โชคดีที่ว่าเตารีดนี่มันสิบ่ไหม้เนาะทุกคน มันจักเขาเอิ้นเตารีดอิหยังน้องออนก็เอิ้นบ่เป็นเนาะ ไอน้ำก็อีกแบบหนึ่งนะ แบบต้องจับจีบต้องจับหยังให้มันแบบเป็น ต้องเฮ็ดให้เป็นเนาะ แต่ก่อนโอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใด เห็นเสื้อเชิ้ตนี่คือสิเป็นลมตายแต่ก่อน คือเดี๋ยวนี้เฮ้อเนาะ ได้ทุกอย่าง ต้องจับต้องหยังก่อน เราต้องเอาเตารีดลง เพราะว่าคันบ่จับนั่นก็คือคนบ่เป็น คือแต่ก่อนเอาเตารีดลงพรวดแล้วเนาะ <laughs> อันนี้บ่เนาะ แบบเป็นหลายๆอย่างก็คือแบบงานการที่เราเฮ็ดนี่แหละ เราแบบได้เรียนรู้ได้แบบศึกษาทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่เราบ่เคยเฮ็ดเราก็ได้เฮ็ด สิ่งที่บ่เราเคยทำเราก็ได้ทำ แต่ก็ถือว่าโชคดีมันเป็นงานสุจริตเนาะ บ่เกี่ยงงาน ถึงงานหนักงานเบาเราก็เฮ็ด เพราะว่าหยัง เพราะว่าถึงเราจะได้เงินเดือนน้อย แต่จั่งใด แต่จั่งใดจั่งใดเราก็ยังได้เงินคือเก่าเนาะ แต่ก่อนเนาะทุกคน แต่ตอนนี้เราก็เออผลตอบแทนมันก็ดีขึ้น เพราะว่าเราเป็นงาน อ่ะ อันดับแรกเราเป็นงานเนาะ เราเป็นงานเป็นแบบ เป็นงานบ้าน พวกรีดพงรีดผ้าจั่งซี้เนาะ เพิ่นสิถามตลอดว่า เออ คนเฮ็ดงานบ้านหยังประมาณนี้ เป็น เฮ็ดเฮ็ดงานบ้านเป็นบ่ คือน้องออนบ่เคยเฮ็ดงานโรงงานเลย พัดแต่ขึ้นมาไทยเนาะ พัดแต่มาไทยแบบแรกแรกคือบ่เคยเฮ็ดเลย แต่ก่อนก็อยากเฮ็ดอยู่เนาะ แบบว่ามันมีเวลาส่วนตัวเนาะทุกคน แต่ตอนนี้คือคิดใหม่แล้ว เรา เออ เราเฮ็ดงานบ้านน่ะ บ่มีวันดอกที่จะว่าบ่มีงานขาดงาน เพราะทุกทุกวันเราเฮ็ดงานบ้าน เราตื่นมาเฮ็ดหน้าที่ของเรา บ่มีที่จะเออ งานบ่มี เพราะจั่งใดจั่งใดเจ้านายก็มีเราอยู่แล้วหั้นนะ มีเราคอยช่วย คอยช่วยเหลือเพิ่นหั้นนะ เพราะว่าเพิ่นขาดแคลนหยังก็คือพวกทำความสะอาดบ้านเนาะ ทำงานบ้าน หุงข้าว ล้างจาน ประมาณนี้เนาะ เฮ็ด บางคนก็เฮ็ดกับข้าว คือน้องออนบ่ได้เฮ็ดเนาะ มีแต่เฮ็ดกินเอง ซักผ้าซักแพร เช็ดกระจอกกระจกเนาะ หลายหลายอย่าง นี่ หั้นก็เลยคิด น้องออนก็เลยคิดว่า การที่เราเฮ็ดงานบ้านบ่มีวันที่จะบ่ได้เงินเนาะ เพราะว่าจั่งใดก็ได้อยู่แล้ว ถึงบางคน บางคนเขาคิดอีกแบบ คือว่า เออ บางคนเขาว่างานโรงงานนี่มันแบบชีวิตส่วนตัวดีหั้นนะ มีเวลาเลิกเวลาพัก แต่ แต่ก่อนน้องออนก็คิดจั่งซั้น แต่พอน้องออนได้อยู่อีกบ่อนหนึ่ง เป็นพี่เลี้ยงเป็นแม่บ้านนะ บ่อนนั้นน่ะ เพิ่นก็บ่ได้อิหยังเนาะ เวลาเราพักเราก็พัก เพิ่นก็บ่ได้รบกวนหยังเรา พอมาพ้ออีกอยู่บ่อนนี้คือกันเนาะทุกคน ยิ่งอยู่บ่อนนี้แฮ่งมีเวลาพัก ตอนเที่ยงนี่ให้พักหนึ่งชั่วโมง อะ ตอนเช้านี่ให้เข้าหกโมง ตอนเที่ยงให้พัก บ่แม่นสิว่า เออ เราเฮ็ดแต่งานตลอด เราแบบคุยโทรศัพท์อิหยังอิหยังได้ เพราะว่าเราก็ตกลง เราก็ถามเพิ่นก่อนเนาะ ก่อนเราสิเว้า แล้วก็บ่แม่นสิว่าติดโทรศัพท์หลายเนาะทุกคน เราก็เฮ็ดงานของเรา เราก็ฟังเพลง หรือคุยโทรศัพท์ก็ได้ แต่มือเราก็จะบ่หยุด เราเมื่อยเราก็นั่งพักได้เนาะ เพิ่นก็บ่ได้ว่าได้หยังเรา นี่แหละคือเจ้านาย คือแบบเจ้านายที่ดีเนาะ เจ้านายที่ดีคือเห็นใจลูกน้อง เพราะ เพราะเพิ่นบอกเสมอว่าการที่เราเป็นลูกน้องนะ เพิ่นก็คิดว่าแต่ก่อนคันเพิ่นเป็นลูกน้องเพิ่นก็คือสิเมื่อยเนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่า เออ เราต้องมีเวลาพักหั้นนะทุกคน เราต้องมีเวลาพักเวลาหยังบ้าง เวลาเราพักก็คือบ่ให้น้องบ่ให้นุ่งมารบกวนเราเลย ดีขนาด คันมารบกวนมาหยังเพิ่นก็บอกเนาะ เออ อย่าไปรบกวนพี่ออนเด้อ หยังประมาณนี้เนาะทุกคน เอิ้นบอกอย่าไปรบกวน เป็นเวลาพักของพี่เขา ให้พี่เขาพักประมาณนี้นะ โอ้ย แบบแค่ได้ยินก็หายเมื่อยแล้วทุกคน มันแบบมันสุดๆเลยเนาะ อันนี้คือน้องออนเว้าหลายเนาะ รีดผ้าบ่ได้เว้านำผ้าเว้านำเรื่องอื่น <laughs> ต้องขอโทษขออภัยทุกคนเด้อ น้องออนรีดเสื้อยืดเสื้อยืดคือรีดง่ายที่สุดทุกคน เพราะว่ามันมันเนียบเนาะ มันบ่คือเสื้อพวก มันบ่คือเสื้อเชิ้ตทุกคน น้องออนคือรีดบ่ได้หลายเนาะ เตารีดอันนั้นมันแบบว่าใช้ประมาณสิบนาทีมันจั่งร้อน เราจั่งรีดได้ มันจะขึ้นสีเหลืองเราจั่งรีดได้อันนี้ และเพราะว่าคันเรารีดต่อไปอีกเราต้องรอสิบนาทีให้เตารีดมันเย็นก่อน เราจั่งเติมน้ำน้ำได้ เติมน้ำแล้วก็ต้องรออีกสิบนาที เสียเวลามากๆเลย แต่ว่าถามว่าเรียบบ่ อืม เรียบเตารีดนี่ น้องออนรู้สึกว่ามันเรียบกว่าเตารีดแบบเก่าที่น้องออนเคยใช้มาเนาะ พอรีดได้ประมาณสี่ห้าโตนี่แหละทุกคน เพราะว่ามันรีดแต่ละโต คือเสื้อยืดให้มันใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีหรือสองนาทีนี่แหละ คันเสื้อเชิ้ตนี่คือแบบโอ้ยหลายนาทีเลยทุกคน น้องออนก็เลยได้สี่ห้าโตแล้วก็มาพับผ้า เพราะว่าเดี๋ยวลงไปเล่นกับน้อง น้องเลิกเรียนประมาณ ผู้น้อยหั้นเลิกเลิกเรียนสามโมงเนาะ ผู้ใหญ่เลิกเรียนสี่โมง น้องออนก็ต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวน้องมาเอิ้น น้องออนก็พับๆไปเพราะว่าต้องรีบๆเนาะทุกคน ต้องรีบๆเฮ็ด เพราะว่าแค่รีดผ้านี่ก็ยังใช้เวลาเพื่อเตารีดสิอันนั้นอีก โอ้ย หลายๆอย่าง แต่ละมื้อแต่ละวันน้องออนต้องแบบจัดการเวลา บางมื้อก็ได้พัก บางมื้อก็บ่พัก บ่แม่นว่าหยังคุมตัวเองเนาะ คุมตัวเองให้งานมันแล้ว บางครั้งถามว่างานหลายบ่ มันก็บ่หลายดอก แต่เวลาเราเฮ็ดไปเฮ็ดมาเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ เฮ็ดแบบไปเรื่อยๆเนาะทุกคน บ่ได้ว่าบ่ได้เคร่งครัดตัวเอง บ่ได้ซีเรียสตัวเอง คือไปเรื่อยๆ พอน้องออนพักแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเองเนาะ สิประมาณน้องออนก็เลือกพักประมาณบ่ายโมงเนาะ ฮอดสอง
จากที่พับอิหยังแล้วเนาะทุกคน ก็เอามาใส่ตะกร้านี่ เต็มเลยอะแต่ละเทื่อ นี่ให้มันเรียบร้อย
กราบขอบคุณขอบใจทุกๆคนที่ติดตามรับชมน้องออนเสมอมาเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆขอบคุณอีกครั้งเด้อ สำบายดี บ๊ายบาย